เนาะ
น้องเจ้าจักคน
น้องซี
น้องซี
คือจักบวช
เออ
คือกะเห็นเจ้าน้อยไปกะคือจักบวช
เออ
ขึ้นห้องป.5 แล้วเห็นเขาบวชสี่ห้าคนโอ้
แบบหมู่แล้วหรือว่าแนวใด
หมู่นั่นแหละ แต่หมู่นั้นบวชบ่ฮอดทิศดักซิก
สบายดีพ่อออกแม่ออกพ่อลุงแม่ป้าเมิดทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับโจบ้างคือเก่าเนาะโจบ้างก็สิพา มื้อนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็โจบ้างก็มีสบายแน่แล้วก็เลยสิต้มน้ำกิน ต้มน้ำขิงแล้วก็น้ำหัวสิงไข่อยู่ในนี้เนาะแล้วก็มีหาไม้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าก็มีฮู้ซื่อเพราะออกเพิ่นเอามาเฮ้อว่าดีเจ็บคอโจบ้างก็เลยสิต้มกิน ตอนนี้ทางสามเณรจรและสามเณรแล้งก็สิได้โฮมนำกันเนาะเสื้อเด้อสามเณรจรสามเณรแล้งมานี่แน่มาสำบายดีแน่พอออกไม่ออกถามหาทุกคลิปอยู่ว่าไปเซอเด้มีเห็นเฮาอันกองมีเห็นเฮาอันนั้นนำกันว่ะมีเห็นเฮามาเฮ็ดคลิปนำกันไปทางเด้อแล้วว่ะเฮามาสำบายดีแน่นี่อันนี้สามเณรแล้งจื้อกันอยู่บ่น้อ
แม่ออกพ่อออก
นี่อันนี้สามเณรแล้งรายงานตัวสามเณรจรรายงานตัว
สบายดีพ่อออกแม่ออก
เป็นอะไรสามเณรจร
เป็นหวัด
เป็นหวัดว่ะโอ้ยว่ะแม่สัตว์เป็นหวัดเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดอะไรได้ยังได้เป็นหวัดเป็นนั่นเนาะตัดดูนี่ดิหัวสิงไข่ที่เราจะเอามาต้มเนาะเราสิได้ทุบก่อนบ่หรือว่าเลยบ่เออน้ำมันออกเนาะอ่ะทุบก่อนตัดเอาข้างนี้ก็ได้ตัดเอาข้างนี้แล้วก็เอาแต่บอนโฮมันดิลง
ทุกคน
ทุบก่อนก็ได้ทุบเพื่อนทุบเพื่อนเป๋ๆก็ได้นี่สะกับอันขิงเขงเนาะมื้อนี้ก็แปลว่าเป็นไข้จึงได้ออกคลิปนำกันก็ซั่นก็ไปเพื่อไปมันเด้ทุกคนก็แบบว่าเวลาเนี่ยจักหน่อย ผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่งผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่งโย่ก็ไปได้ออกคลิปนำกันเนาะก็เลยว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสดี จนค่ำมื้อนี้ก็ค่ำแล้วก็ถือมื้อวันศีลแน่แล้วก็แท้ผมเนาะเพราะว่าโจมั่งก็ได้เป็นหวัดมา2มื้อส่วนสามเณรจรเป็นหวัดมาจักมื้อแหละ
3-4 5 มื้อ
อ๋อ <laughs> เพิ่นเป็นก้อนอยู่บ้างมื้อหนึงเนาะประมาณ3มื้อพอแล้วพอแล้วทำนะนี่ตัดข้างนี้แล้วก็เอามาซื้อหม้อนี่เนาะนี่แหละ มันตัดอันนั้นอยู่ เสิร์ฟหม้อเลยบัดนี้ นี่เด้ ตัวนั้นเด้ ตัวนั้นก็ตัดคือกัน
ทุบบ่
บ่ ตัด ถ้ามันพอดีหม้อแล้วก็ย่าแหละ นี่เด้ เอาแต่ต้มเสิร์ฟหม้อเตากาคือเก่า หม้อเตากาแบบรุ่นเก่าก็ยังอยู่ แต่เก่าโจบ่างก็ได้ต้มน้ำเฮือยาท่าน แต่เก่าก็แบบนี้แหละ แต่หม้อแบบรุ่นเก่ามันสิบักเยอะเด้ หม้อรุ่นน่ะ มันสิหนา มันสิเป็นเหล็ก เอาค้างๆ สามเณรจอนเจ้า ค้างคือไผเลยดิ ไผกำลังลุก เดี๋ยวให้มันเป็นถ่านก่อนบ่จุจอน เอาออกไว้ก่อนก็ได้ ให้มันเป็นถ่านก็ยังเอาเสิร์ฟมันยังฮ้อนไว้ เอาเสิร์ฟหลายอยู่ที่ไม้จุดแรง
หลายอยู่
นี่ ต้มน้ำก่อน เพราะว่าไผขึ้นมา ไผลุกแล้ว ก็จะเว้าจาโอ้ลมกันท่าเนาะ ถามข่าวถามข่าวกันท่า นี่ มื้อนี้ก็มาครบทีมเนาะ มื้อนี้สาม ขาดสองเนาะ เพราะว่าทางสององค์เพิ่นก็ได้ไปจำพรรษานำยาท่านเนาะ อยู่ทางสะหวันนะเขตเด้อ พ่อออกแม่ออก ก็เลยมีได้เห็นเพิ่นเนาะ ก็มีสามเณร สามเณรเพิ่น สามเณรแรงเว้า
สามเณรคุณไซ
แล้วก็
สามเณรหอมแพง
สามเณรหอมแพง ไปนำพ่อท่านสององค์ แล้วก็อยู่วัดนี่ก็สาม ก็มีโจบ่างนี่ แล้วก็สามเณร ชื่อนั้นด้วยเจ้า
สามเณรจอน
เฮ้ย เป็นหวัดแล้ว <coughs> สามเณรจอนแล้วก็สามเณรแรงเนาะ ได้อยู่นำกัน กะมีเห็นออกคลิปนำกัน กะเป็นเรื่องเนาะ จะถามความในใจของโจแรงว่า ที่ไม่ได้ออกคลิปนำกันนะไปเซอ <laughs> บางทีพ่อแม่ออกเพิ่นก็สิถามได๋ เพิ่นว่าไปเซอ มีเห็นออกคลิปนำกัน
ก็อยู่วัดเฮ็ดเวียกนำเพิ่นแหละ ส่วนหลายก็บ่ได้ออกคลิปนำโจบ่าง
แต่โจจอนเนี่ย <laughs> โจจอนได้ไปจากเรื่อง
คาเวียกหลาย
คาเวียก <laughs> อยู่นี่ก็มีแต่แบบว่าซอยมือซอยเวพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็โจบ่างสิได้ถามสามเณรสององค์เนาะ หรือว่าสองตนนี้ว่าเพิ่นมาแต่บ้านเลยเนาะ มาแต่บ้านเลย แล้วก็มีอ้ายน้องจักคนเนาะ แบบว่าถามเรื่องส่วนตัวของเพิ่นแน่นะ แล้วก็สิได้ถามเริ่มแต่สามเณรจอนแล้วก่อนเด้อ <laughs> มายังเข้ามาคือสามเณรจอน เจ้า ข้อยจะถามเจ้าว่า ເຈົ້ານີ້ມາ <laughs> ແຕ່ບ້ານເລີຕອນທຳອິດ ເຈົ້ານີ້ມາແຕ່ບ້ານເລີ ເອົາຊື່ພໍ່ອອກแม่ออกก็ได้ฮู้แล้ว
บ้านโนนค่าย
เจ้ามาแต่บ้านโนนค่าย เมืองเด้อบ้านโนนค่ายนี่
เมืองจำพร
แขวงเด้
สะหวันนะเขต
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต แล้วก็จะถามต่อไปว่า เจ้านี่มีอ้ายน้องจักคนแน่ บางทีพ่อออกแม่ออกยังฮู้เด้ว่า เจ้าจอนี่มีอ้ายน้องจักคนเด้ว่า มีอ้ายน้องจักคนเนาะ ไล่มาเบิ่ง
หมดพ่อเหรอ
โอ้ย
ไอ้น้อง
เมื่อแต่อ้ายน้องเจ้าเนาะ
น้องเจ้าจักคน
น้องสี่
น้องสี่ เอ้ยได้มีบ่
มี
มีเอ้ยผู้หนึ่ง เดี๋ยวเจ้ามีเอ้ยผู้หนึ่งเนาะ เจ้าเป็นลูกที่เท่าไหร่
ที่สอง
ลูกที่สอง เฮาโรงเรียนเด้ ปัจจุบันเฮาโรงเรียนอยู่ชั้นใด
ชั้น ป.5
ป.5 แปลว่าสิเรียนต่อบ่หรือว่าแนวใด
ที่จะเรียนต่อ
เรียนต่อ ม.1 เนาะ เพราะว่ามีดนนี่เพิ่นก็สิได้เปิดโรงเรียน แล้วก็สิได้เรียนต่อ ม.1 สามเณรแลงก็เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวสิฮอดคิวสามเณรแลงเว้า ฮอดเทื่อแหละ มาถามแบบมีน้องจักคนเนาะ แล้วก็แบบว่าทำอิดที่ได้มาโบสถ์นี่ เฮ็ดแนวใดจั่งว่าได้มาโบสถ์นี่นะ
ก็คิดอยากบวช
คือสิโบสถ์แบบว่าเจอมักแน่เนี่ยบ่ แบบว่าเห็นบ่ตอนทำอิดเห็นแบบโจน้อยโจเพิ่มบ่ หรือว่าแบบเว้าสู่ฟังดู แบบว่าทำอิดนะ
คือกะเห็นโจน้อยไป กะคิดอยากบวช
แบบเห็น โอ้ เป็นตาแพงเนาะ วันนี้เนาะ <laughs> คิดอยู่บ่วันนี้เนาะ ที่จริงเป็นพ่อออกก็แบบไปหาลิ้นหาเพิ่นอยู่บ่
บางทีก็ไป
บางทีก็ไม่ได้ไปแม่นบ่ ก็เนาะ สามเณรจรเพิ่นก็เป็น เฮามาโบสถ์นี่ตั้งแต่จักปีก็อายุนี่
11
ตั้งแต่ 11 ปี ปัจจุบันเด้
14 สิเข้า 15
11 12 13 14 พอดีจักปีก็โบสถ์นี่
3 ปี
3 ปีเนาะ เพิ่นก็โบสถ์โดนเด้ 3 ปีเพิ่นว่า ก็เฮาสิถามนั่นเลย อีเจ้าแลงถามต่อไปอีกบัดนี้ ฮะ เฮาสิถามมาเลยบัดนี้
ถามเรื่อง
บ้านนี่ใกล้กันบ่กับบ้านเจ้าแลง
ใกล้กันอยู่
บ้านก็ใกล้กันเพิ่นว่า ใกล้บ่หรือไกล เคอนี่บ่เคอ
กัน คือ
เคอกันเบิด <laughs> บ้านเคอกันแนวผู้ไทยกับโซ้ยมันก็มีเฮาเจอกันเนาะผู้ไทยกับแบบว่าทางบ้านเจ้านี่คนลาวเทิงเนาะ
โดย
เพิ่นเอิ้นว่าแนวใดก็ภาษาบลูนะภาษาบลูพอออกไม่ออกก็แบบว่าเว้าแบบเขมรแม่นเพิ่นแหละเว้าประมาณนี้แหละแต่ก็ส่วนหลายก็แบบคันมีเฮาเจอก็สิพังยากแหน่จักหน่อยคันเฮาเจอก็พังง่ายๆแล้วก็บ่ได้ยากเนาะกินข้าวได้บ่เนี่ยเลยบ้านนั้น
จะโดย
เว้ามีคือกันบ่กับบ้านเจ้าแลง
ก็คือกันอยู่
คือกันเนาะบัดไปโรงเรียนนี่ตอนเป็นพ่อออกแม่ออกตอนเป็นพ่อออกนี่เฮ็ดแนวใดไป
ย่าง
ย่างแบบยามแลงเลิกแต่โรงเรียนนี่ไปซะบัด
ที่จะไปไล่งัว
ไปไล่โง่เลี้ยงโง่บ่คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเอาไปซะเป็นพ่อออกได้นี่ถามชีวิตตอนเพิ่นเป็นพ่อออกเด้ออันนี้นะแบบว่าเยอะเฮ้อฮู้ว่าเพิ่นเป็นแนวเลยมาแนวเลยเนาะเพิ่นจึงได้มาโบสถ์แล้วก็ตอนวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไปเซอเว้าต่อแหน่
ที่จะออกมา
เอาให้เอานะเคยบ่เคยไปคล้องขี้กระป๋อมบ่
เคย
<laughs> เคยไปคล้องขี้กระป๋อมเนาะยามเฮ็ดได้เฮ็ดหลายว่าบ้านเจ้า
หลาย
บัดนี้เราสิไปถามอันสามเณรแลงเนาะบัดนี้ว่าสามเณรแลงนี่เป็นแนวเลยเนาะกกเขาเงากอที่ว่า <laughs> ได้มาโบสถ์เนาะ <laughs> ถามเลยกกเขาเงากอที่ว่าถามเรื่องชีวิตส่วนตัวของเพิ่นเนาะแล้วก็ความในใจของเพิ่นแน่แล้วก็แบบว่าสิว่าแนวเลยก่อนที่เพิ่นจะได้มาโบสถ์เนาะว่าเพิ่นนะว่าเพิ่นคิดแนวเลยแล้วก็มีแนวเลยแน่เพิ่นจึงได้มาโบสถ์เนาะแล้วก็จะถามสามเณรแลงสามเณรแลงนี้เป็นคนเว้าบัดนี้เอาเจ้าสิถามว่าสามเณรแลงนี่มีก่อนที่ได้มาโบสถ์นี่เฮ็ดแนวเลยจังว่าได้มาโบสถ์
เห็นหมู่นั่น
โบสถ์อยู่วัดเลยก่อนเนาะเอาทมิตร
วัดคำปะเน
วัดบ้านคำปะแหนเนาะเป็นวัดตั้งเมอวัดคำปะแหนกับเมืองเด้เมืองเพิ่น
เมืองจำพร
แม่นบ่เดี๋ยวนี้มันขึ้นกับเมืองสดติเดี๋ยวนี้
ช่วงนั้นเมืองจำพร
เมืองสนเนาะ แม่นบ่
เดี๋ยวนี้เมืองจำพรแล้ว
เมืองจำพรเนาะแม่นว่าเมืองสน
เมืองส้นเดี๋ยวนี้
โอ้ยลงเลยเดี๋ยวนี้ขึ้นกับเมืองสนขึ้นกับเมืองสนเดี๋ยวนี้เนาะเว้าไป
โล เป็นมาของอยากบวช
<laughs> ขอเป็นว่า
เห็นหมู่นั่นแหละอยากบวชบวชเทื่อนึงแล้วอยากบวชนำแต่แม่น่ะเพิ่นบวชว่าถ้าก่อนให้ใหญ่ก่อนจึงบวชขึ้นห้องป.5
เอา
จึงบวชแล้วก็
ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะตอนยังมีทันได้ขึ้นฮอดห้องป.5 แม่นบ่ตอนนั้น
อยู่ห้อง ป.4
อยู่ห้องป.4 เออเอาไปอีกบัดนี้
อยากบวชแหละแต่อยากบวชแบบบ่ได้อยากบวชนะแบบเห็นเขาบวชก็อยากบวชอยู่เฮิงก็หายแบบ
<laughs>
ขึ้นห้อง ป.5 แล้วเห็นเขาบวช4-5คนโอ้
แบบหมู่แล้วบ่หรือว่าแนวใด
หมู่นั่นแหละ แต่หมู่นั่นบวชบ่ฮอดทิศดอกซิก
เออ <laughs> แต่ว่าเจ้านี่ทนเนาะ เออ
เห็นหมู่บวชผู้เดียวแล้วนะ
อืมแบบหมู่ไม่ได้บวชนำ
ส่งเลย บ่บวชผู้เดียว
บวชผู้เดียวเลย อืมเพิ่นบวชผู้เดียวเนาะแบบว่า สมัครเจอจะบวชเนาะว่าซั่นซิ แล้วก็เอาเว้าต่อไป เออ
บวชแล้วก็เขาแทหัวเฮ้อ
อืม
แทหัว
ผู้เลิกเป็นผู้แท้โฮเฮอตอนทวิตนี่
นาบ่าว
เออ
จัวนะจัวนั่นแหละเป็นนาบ่าว
อืม มันเป็นน้าบ่าวเนาะ อืมเอาไปบัดนี้
เพิ่นแทหัวเฮ้อเพิ่นคุมเฮ้อผ้าคลุม
อืม ตะกี้มียาคูเนาะอยู่วัดเนาะ
ยาคูองค์หนึ่ง
อืม อยู่วัดอัน บ้านอัน <coughs> มันคำปะแนเนาะ
บ้านคำปานนี้
อืม และ เจ้าได้มีไอ้น้องจักคนนี่
มีน้องสาม
มีน้องสามคน ผู้หญิงผู้ชายหมด
ผู้หญิง
ผู้หญิง
หมด
ผู้หญิงหมดสามเพิ่นว่าน้องเพิ่นก็เรียนหนังสือบ่น้องเจ้า
เฮียน
เออ
เพิ่นห้อง ป.5 นำกัน
มีอ้ายมีเอ้ยอยู่บ่เฒ่า
บ่มี
เพิ่นมีอ้ายมีเอ้ยเนาะพอออกมีออกก็มีแต่เพิ่น เป็นอ้ายกกหมู่คือเจ้าบ้างเนาะเจ้าบ้างก็เป็นอ้ายกกหมู่แล้วก็ พอไปบัดนี้ <laughs> ฮอดเธอแล้วจะจอน
มีอ้าย
ลืมเลยนี่ฮะ
ฮอดอ้าย
เออฮอดครอบฮอดแบบว่ามีไอ้น้องโฮมกันจักคนเนาะ เออแล้วก็แบบว่า ก่อนที่ได้มาโบสถ์เนาะก็คือเพิ่นเล่ามานี่แหละตัวแรงกับโจจอนก็แบบว่า บัดนี้เลยจะถามต่อไปว่า แบบโบสถ์เฮามาแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย โบสถ์เฮามานี่ความทำอิฐนี่
รู้สึกว่า ดี
ดีมันเป็นแล้วเอาเว้าสู่พ่อไม่ออกฟังนี่เพิ่นจะพังอยู่นี่
เพราะว่า แต่เราเฮ็ดหยังก็ แบบดีนะแบบเราได้บวชแล้วเรา
เออ รู้สึกว่ามันม่วนได้เจอว่าจังซี่เนาะ
รู้สึก รู้สึกว่าม่วนนั่นแหละ
เออ ที่ว่าเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยที่ว่าแต่เก่าเจ้าก็แบบ มีได้หาวัดหาวาเพิ่นเด็กน้อยเนาะไปหายิงกระป๋อมยิงขี้โกะขี้เกมนั่นแหละเนาะ <laughs> ว่าแล้วกันเนาะ
อืม
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นแหละว่าซั่นเชเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้ แต่สิแบบไม่ได้หาวัดหาวาก็ แบบได้เฮามาแล้วก็แบบมันดีมกดีเจอนี่นะว่าครั้งหนึ่งเกิดเป็นคนก็ต้องแบบว่าได้เฮ็ดความดีก็คือได้โบสถ์ทดแทนคุณพ่อแม่แบบเพิ่นเว้านั่นแหละ เอาเว้าไปอีกบัดนี้ เฮาเจออีกบัดนี้เฮาสิถามแล้วว่าแนวเด้อจุจอนเจ้าก็ถามแล้วนี่
ฮอดว่า ตอนสิบวชม่วนหรือบ่ม่วน
เออ อย่างนั้นเนาะแล้วก็ แบบเฮ็ดเดี๋ยวเลยแน่เอาจังได้มาพ้อกับสามเณรจรกับโจบ้างเนี่ยเอาสู่ฟังเบิ่งเอา
ก็ อยู่วัดเพิ่นแล้วก็ยาคูนะไปหมดนะแบบไปอยู่วัดแกงกะเบาพุ่น
เออ เออเพิ่นย้ายวัดเนาะว่าซั่นติ
เพิ่นออกพรรษาแล้วก็เพิ่นไป
เออ
แล้วก็ พ่อของเขาน้อยเนี่ยก็ไปหา ยาคูนั่นแหละว่า เอาบ่จัวสีมาย้ายอยู่วัดตะแล้วนี่
เออ
เพิ่นว่าเอา
เออ
แล้วก็ได้ย้าย
เออ
คือว่านั่นแหละย้ายวัดแล้วไปหาถามเพิ่นว่าได้แล้วก็มา
เออถามนี่ไปถามอยู่วัดเลยนี่นะ
วัดตะแล้ว
เอออยู่วัดแต่แล้วนี่เด้
ถาม
แล้วแล้วเด้อบัดนี้ต้มแล้วนะมีแต่ถ้าให้มันอุ่นแล้ว โอ้หอมขิง หอมขิงโอจิงไข่เนาะ ไปถามอยู่วัดแต่แล้วเนาะ
อยู่วัดตะแล้วแล้ว ครูบาเพิ่นว่า ได้
เออ
ไปอยู่รถได้แล้วก็ พอเพิ่นมาส่ง
อืม
มาส่งเลยแบบยังบ่ลืมคนนะ
อืม
ก็อยู่แบบ เงียบ
ตอนนั้นมีเรื่องเนาะตอนนั้นเนาะ
ๆบ่ลืม
เออแล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้
ย่างแบบไปหา ถามจวนเลย
เออ
ถาม จัวแบบบ้านนำกันนะแบบจัวคนนะ
อืม เพิ่นมาอยู่ก่อนเนาะผู้นั้นเนาะ
อยู่ก่อน
เออผู้นั้นเพิ่นมาอยู่ก่อน
ไปหาเก็บขี้เหงื่อซะ
เออ
พบกับไอ้จูบ้างซะ
อืมแล้วได้มาเห็นกันเนาะ แล้วก็จังได้มาเห็นกันเนาะแล้วก็ วันนี้เลยก็ได้มาเห็นกับสามเณรจรอีกบัดนี้เพราะว่าก็ได้เฮามาเฮ็ดเวเฮ็ดงานอยู่พี่เนาะแบบว่ามาซอยเวซอยนั่นเพิ่นแล้วก็
เห็น
จึงได้มาพบมาเห็นกันแบบนี้นะ เคย ก็เลยว่าได้เฮาคลิปได้อันนั้นนำกันไปหันไปนี่ก็ บางทีก็ได้เป็นมือกลองให้แน่ เนาะทั้งสององค์เพิ่นนี่แหละ ก็ มีส่ำนี้เนาะประวัติความเป็นมาของ ทั้งสอง โจน้อยที่พ่อแม่อ้อก็ติดตามรับชมเบิ่งคลิป ตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube แล้วก็ตลอดมา แล้วก็ จะว่างก็อย่าพาพ่อออกแม่ออกติดตามตลอดไปเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเฮอเห็นผลสำเร็จของโจบ้างเนาะที่ได้เฮ็ดลงไปก็เดี๋ยวเฮอฮู้ว่า บางทีมีงานบุญงานเพื่อโจบ้างก็จะถ่ายทอดลงไปว่าบุญบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดแนวนี้เพิ่นมีแนวนี้เด้อแล้วก็จะได้เฮอเบิ่งเฮอชมนำกันเพราะว่าชาวพุทธเฮาเนาะมีว่าอยู่ประเทศเลยก็ แบบว่าคนลาวชาวพุทธหรือว่า ชาว เพิ่นก็ย่าเนาะที่ว่าเป็นมนุษย์นำกันเนาะ เฮาก็มิได้ว่ากันเพราะว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เยอะเห็นความดีต่อกันนั่นแหละเฮ็ดเพื่อเลยก็ได้มีว่าเพื่อเลย ก็ ถ้าว่าผิดพลาดประการเลยก็จะว่างก็ขอโทษขออภัยแล้วก็กราบขอโทษขออภัยทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อถ้าว่า จะว่างเว้าผิดพลาดประการเลยมีเหมาะมีสมก็ขอโทษขออภัย มื้อนี้ก็ทางสามเณรจรและสามเณรแลงเยอะพระเพิ่นเลยแน่ถึงพ่อออกแม่ออกที่ติดตามรับชมเบิ่งเนาะเอาสามเณรแลงเว้าก่อนก็ได้
ขอพาให้ไม่ออกพอออกมาสุขสุขคนที่อยู่ทางไกลนะขอให้มี
เออว่าไป
อายุแข็งอายุมั่นขวัญยืน
อืม
สุขภาพแข็ง
แบบว่าอันนี้คือว่าอวยพรเนื้อพ่อออกแม่ออกเนาะเอาว่าต่อไป
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ให้หายพยาธิโควิดนะ
อืมเอาว่าไป
ให้ทางพ่อออกแม่พ่อออกแม่ออกพ่อแม่ออกเมื่อสุขุสุคนแล้วก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน
อืม
จะให้อย่าเจ็บอย่าไข้
อืมหมดบ่
หมด
เอาสามเณรจรแน่สามเณรอวยพรให้แม่ออกแน่เด้อเพิ่นติดตามรับชมแล้วนี่ เออ
วันนี้
เนี่ย
ให้มีออกอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งให้หายจากโควิด
เนาะ <laughs> อาจารย์พยาธิโควิดเพิ่นว่าสาธุแม่ออกก็ได้เนาะอนุโมทนาบุญนำสามเณรจรเอาเว้าไป เนี่ยเพิ่นติดตามตลอดไปบ่หรือว่าแนวเลยนี่นะเว้าให้เพิ่นแหน่นี่นะบอกเพิ่นแหน่
ติดตามตลอดไปเด้อ
เออ
ช่องไอจะบาง
อืม
ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่
เออ
หมดซ้ำนี้ละ
เอาขอขอบมกขอบเจอหลายๆขอกล่าวคำว่าสำบายดี